ห้า คำสอนของมหาเศรษฐี สอนลูกยังไงให้รวยไปตามๆกัน ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือมนุษย์เงินเดือน เป้าหมายของการทำงานหนักของเราทุกคนก็คงหนีไม่พ้น อิสรภาพทางการเงิน หรือก็คือการมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้นั่นเอง ขอแค่เราเข้าใจห้าคำสอนเกี่ยวกับการเงินเหล่านี้ รับรองว่าอนาคตความร่ำรวยต้องกลายเป็นของคุณอย่างแน่นอน หนึ่ง ทุกคนสามารถรวยได้ด้วยตัวเอง คำสอนของคนส่วนใหญ่ หรือเวลาเจอคนที่รวยก็มักจะคิดกันเอาเองว่า เพราะเขาคนนั้นมีวาสนาดี ทำบุญมาเยอะในชาติก่อน ทำให้ชาตินี้สบาย แต่จริงๆแล้วความร่ำรวยนั่นเป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นด้วยตัวเอง ซึ่งต่อให้เราไม่ได้เรียนโรงเรียนดีๆ หรือมีพรสวรรค์ระดับโลก ก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ ซึ่งสำคัญคือความขยัน การแก้ปัญหาอย่างถูกทาง และการใช้เงินให้เป็นต่างหากที่จะทำให้คุณรวยได้ สอง เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองเท่านั้น อย่ารอให้ใครมาบอกว่าคุณสามารถทำอะไรได้หรือไม่ได้ มหาเศรษฐีไม่ใช่คำที่จะได้มาในชั่วข้ามคืน แต่เป็นคำที่จะตามมาหลังจากที่คุณพยายามอย่างสุดความสามารถ เอาชนะทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตได้ และพึ่งพาตัวเองจนตลอดรอดฝั่ง ไปถึงความฝันที่ตั้งไว้ ทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ เมื่อนั่นแหละ คำว่ามหาเศรษฐีจะเข้ามาทักทาย และทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง สาม แก้ปัญหาได้ ใหญ่แค่ไหนก็รวยมากเท่านั้น ระบบเศรษฐกิจโลกเรามันเป็นแบบเสรี กล่าวคือ ถ้าเราทำในสิ่งที่คนส่วนมากต้องการ ได้เท่าไหร่ ก็ยิ่งรวยมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้เราเริ่มมองหา เพนพอยท์ ที่คนส่วนมากกำลังประสบ และสร้างสรรค์นวัตกรรม หรือนำเข้าสินค้าที่มันตอบโจทย์ความต้องการตรงนั้นได้ รับรองว่าเพียงไม่นาน ความร่ำรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณ สี่ ฝันให้ไกลเข้าไว้ ยิ่งเป้าหมายของเราใหญ่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะมันจะทำให้เรามีแรงผลักดันมากเท่านั้น ถึงแม้การหวังสูงจะทำให้ผิดหวังหนัก แต่การที่เราเอาชนะความกลัวตรงนั้น และเปิดโอกาสรับความเสี่ยงเอาไว้ พร้อมทั้งปีนป่ายขึ้นสู่ความฝันที่ตั้งไว้ จะทำให้เราเข้าใกล้ในจุดที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยไปถึง และถึงแม้มันจะจบลงโดยที่เรายังไม่ไปถึงฝันที่ตั้งไว้ แต่อย่างน้อยระหว่างทางเราก็จะได้อะไรกลับมาอีกมากมายแน่นอน ห้า มองทุกด้านให้ทะลุปรุโปร่ง ความหอมหวานของความสำเร็จมันเป็นสิ่งเย้ายวนที่น้อยคนนักจะปฏิเสธได้ คนทั่วไปมักจะวาดฝันตัวเองในวันที่ประสบความสำเร็จ และคิดว่าการลงมือทำธุรกิจนั้นเป็นเรื่องง่าย เมื่อเริ่มจากมุมมองที่แคบ ทำให้ไม่ได้เตรียมรับมือกับปัญหาที่จะตามมา พอเกิดปัญหาบ่อยเข้า จึงยกธงขาวยอมแพ้อย่างน่าเสียดาย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะลงมือทำอะไร ให้คิด วิเคราะห์ และมองมันในรูปแบบของความจริง มองทุกด้านที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้พร้อมสำหรับการรับมือปัญหา และมีกำลังใจก้าวต่อไปในวันที่เจออุปสรรค